BigDestination ร่วมกับ leelawadeeholiday จะขอพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสุดยอดสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์จากประเทศจีนครับ
เราอยู่ที่ประเทศจีนจริงๆต้นตำรับ
อยู่ที่ประเทศจีนฮะแล้วก็มาเมืองเอกเมืองนี้เมืองที่โด่งดังไปทั่วโลก
ใครก็รู้จัก ท่านผู้ชมสังเกตดูเสื้อผ้าตาหักที่เป็นชุดดำแต่หน้าของท่านเปาขาว
ครับ
และที่นี่จะน่าสนใจขนาดไหนตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ เมืองแห่งความยุติธรรม ไคเฟิง ประเทศจีน เมืองไคเฟิง เป็นเมืองเก่าในมณฑลเหอหนานที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สามพัน ปี โดยที่นี่มีพื้นที่รวมกว้างขวางกว่า หกพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร และมีประชากรอาศัยอยู่ถึง สี่จุดเจ็ด ล้านคนเลยทีเดียว ไฮไลท์ของเมืองไคเฟิง ก็คือศาลไคเฟิง ซึ่งเป็นสถานที่ทำงานของเปาบุ้นจิ้นข้าราชการจีนที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก โดยศาลแห่งนี้มีชื่อเสียงถึงขนาดสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากถึงประมาณ สอง ล้านคนต่อปี และสร้างรายได้มากถึงประมาณ หกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
คุณผู้ชมกำลังทายแน่ๆเลยว่าเราสองคนวันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่ไหนเห็นอักษรด้านหลังก็เรียนรู้อยู่แล้วว่า
อ่านว่าซัมปะกง ศาลซัมปะกง
เย เยาวราชนั่นเองครับคุณผู้ชมอ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ เรื่องอะไรจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวเยาวราชท่านผู้ชมก็ไปเองได้แล้ว
ไม่ใช่เยาวราชนะใช่ไหมฮะสุพรรณ
เออ อื
อื
ม
มคุณรุตบอกคุณผู้ชมหน่อยเลย
สุพรรณจะมีมังกรคือหรือหรือหรือโรงพยาบาลของเรามีเป็นแผ่นหินเอ่อหินมังกรเท่านั้น่เองเราอยู่ที่ประเทศจีนจริงๆต้นตำรับ
นี อยู่ที่ประเทศจีนฮะแล้วก็มาเมืองเอกเมืองนี้เมืองที่โด่งดังไปทั่วโลก
ใครก็รู้จัก
ตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆยันผู้ใหญ่
รู้จักจันเจ้าไหมล่ะ
ยันผู้ใหญ่กว่าอย่างผมอ่าจันเจ้าคุณผู้ชมนี
เออรู้จักหมาหั่นไหมล่ะ
่ อ้ามาห้าหนึ่งผู้ชมนี่เป็นไง
เออ รู้จักจันไหมล่ะ
จันอะไร
จันจะดักลา
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่จันอะไร
มันก็คือบอกสองคนนี้ท่านผู้ชมต้องรู้แล้วเด็กๆต้องรู้แล้ว
ครับ ครับนั่นคือ
พระจันทร์กลางหน้าผาก
นั่นแหละท่านเปานี่ที่นี่คือเมืองไคเฟิงนะฮะไคเฟิงไคเฟิงหรือ
นั่น โอ้โห ไข่ฟง หรือคนไทยเรียกไข่ฟง
คนไทยเราออกเสียงเฟิงไม่ได้ก็จะออกเสียงว่าฟงนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินดูความยิ่งใหญ่ของศาลแห่งนี้ที่ที่ท่านเปาเคยอยู่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า ท่านเปามีประวัติยังไงทำไมถึงหน้าดำจะถามคุณนิรุต
แล้วทำไมต้องมีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
ไม่รอเลยเหรอไปแล้วคุณผู้ชมเชิญนะ
จะไปดู
เชิญนะ
สำหรับศาลไคเฟิงที่เราเห็นกันอยู่นั้น ภายในอนุสรณ์สถานแห่งนี้ก็ได้รวบรวมเอาสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเมืองแห่งนี้มารวมไว้ให้เราได้เดินชมกันนั่นเองครับ
เข้ามาในห้องโถงห้องนี้ก็จะเจอป้าย ป้ายนี้คือป้ายที่เขียนเกี่ยวกับรายชื่อจารึกรายชื่อเจ้าเมืองไคเฟิงนั่นเอง ท่านเปานี่ก็เป็นเจ้าเมืองหนึ่งท่านที่ปกครองเมืองไคเฟิงนะฮะในสมัยราชวงศ์ซ่งคุณผู้ชมครับ
สำหรับเรื่องราวของท่านตุลาการเปา เราจะคุ้นเคยกับบุรุษที่มีใบหน้าสีดำ แต่จริงๆแล้ว ตุลาการเปานั้นมีสีผิวแบบปกติของชาวเอเชียครับ แต่เหตุใดท่านเปาที่เราได้เห็นจึงมีใบหน้าเป็นสีดำ เราไปฟังจากปากคุณนิรุตกันเลยดีกว่าครับ
นี่ไง
นี่ไงนะครับ อันนี้ยืนยันเลยนะครับไม่ใช่ผมนะครับไกด์ท้องถิ่นซึ่งเขามีเขามีอะไรนะใบอนุญาตเขามีใบอนุญาตเรียบร้อยในการนำ
นี่ไง มีลายเซ็นเรียบร้อย ครับ
นี่เป็นภาพจริงๆเลยของท่านเปาแล้วสังเกตดูท่านผู้ชมสังเกตดู
ครับ
เสื้อผ้าตาหักที่เป็นชุดดำแต่หน้าของท่านเปาขาว
นี่คุณนุชทำไมถึงทำไมถึงไปถ่ายเป็นละครหรือเป็นอะไรทำไมต้องเป็นหน้าดำผมอยากทราบ
เพื่อแสดงให้แยกออกจากบุคคลธรรมดาอย่างเช่นว่ากวนอูต้องหน้าแดง
หน้าแดงนั้นเอามีฤทธิ์มีเดชอ๋อ
มีฤทธิ์เดชมีอะไรพวกนี้ พอหน้าดำนี่ถ้าให้ผมเข้าใจเหมือนกับว่าเป็นผู้ที่มีอำนาจศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถจะเป็นมัจจุราชและสั่งประหารชีวิตใครก็ได้
คนที่ดูแลเรื่องความยุติธรรมอย่างนั้น
เรื่องความยุติธรรม
มันเกี่ยวข้องกับพวกละครหน้ากากไหมอย่างนั้นปะ
ก็ก็ไม่ถึงขนาดนั้น
เวลาเราดูหน้ากากก็จะมีสีดำนี่จะเป็นคนตัดสินคนอื่นสีแดงเป็นพวกฟัน
ไม่ถึงขนาดนั้น ไม่ถึงขนาดนั้นถ้าพูดอะไรไปเหมือนก็เหมือนกับการแสดงงิ้วแล้วนำมาใช้จากของจริง
ครับ อืม
นะแบบกวนอิมแบบกวนอูแล้วหน้าก็เป็นแต่ละสีแต่ละสีแต่ละสี
อ๋อแสดงว่าการการละครนี่เขาพยายามจะทำให้มันโดดเด่นขึ้นว่าชัดเจนว่าสีดำนี่คือ
ให้โดดเด่นมาว่า คืออำนาจของความตายนะและความยุติธรรม
อ๋อ
ความตายยุติธรรมที่สุด และก็ลักษณะของดวงจันทร์เนี่ยเพื่อให้เป็นบุคคลพิเศษพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวว่า
อ๋อ เท่านั้นแต่
เมื่อเกิดมาแล้วเป็นปานหรือเป็นลักษณะแผลเป็นอยู่บนนี้
ครับ เป็นการสร้างสัญลักษณ์ให้จดจำ
สร้างสัญลักษณ์เท่านั้นเอง
แต่จริงๆก็คือถ้าเป็นละครปุ๊บก็จะเป็นทำให้หน้าท่านดำซะดำเพื่อจะ
เพื่อเพื่อให้แตกต่างใน
ดูเป็นคนยุติธรรม
ในในในการชมของท่านผู้ชมเพราะถ้าหากว่าเป็นหน้าขาวๆอะไรธรรมดาก็ดูไม่มีพลัง
ครับ
และหรือคนจีนบอกถ้าเกิดหน้าขาวสิ้นเนี่ยจะดูเป็นคนโกงไปซะด้วยซ้ำ
นั่นไงคุณผู้ชมนี่คือถ่ายทอดด้วย ด้วยด้วยเรื่องเรื่องของหน้ากากคุณผู้ชมครับ
นี่คือภาพจริงนะครับ ชุดขุนนางแล้วก็ชุดที่ใส่เนี่ยสีดำต่างหากแต่ดูมือท่าน
หน้า
ดูหน้าท่าน
หน้าขาวนะฮะคุณผู้ชมฮะมาจากเรื่องของการดูอย่างที่บอกคือดูระบำหน้ากากสีแดงสีดำสีดำก็จะแทนเรื่องของความยุติธรรมแบบที่คุณนิรุตเล่าลักษณะนั้น
อ่า นั่น นั่นคือนำมาใช้ต่อจากงิ้วเพราะว่าพัฒนาไปแล้วเก่งขึ้นแล้ว
นั่นไง นี่ไงนี่นะไขความลับเป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อทำไมถึงหน้าดำ ท่านเปาเนี่ยโด่งดังมากในเรื่องความยุติธรรมต้องเรียนอย่างนี้ฮะ โด่งดังถึงขนาดที่ว่าใครก็แล้วแต่หลายๆศาลจะต้องมาขึ้นศาลที่นี่เพราะศาลที่นี่ถือว่ายุติธรรมที่สุด เป็นคนที่ฉลาดปราดเปรื่องในแล้วก็มีมีความยุติธรรมไม่ไว้หน้าใครแล้วก็มีเขาว่ามีเซนส์เกี่ยวกับ
เขาตัดเขาตัดสินหมดเลยไม่ว่าคุณจะเป็นขุนนางด้วยกันเอง
ใช่
คุณจะเป็นผู้ที่มีอำนาจอะไรฉันไม่ไว้หน้าใครเลย
เรื่องที่ดังที่สุดก็คือเรื่องของราชบุตรเขยของราชวงศ์ซ่ง สืบค้นว่ามีการ ฉ้อราษฎร์บังหลวงโกงกิน
อืม
จับได้ถึงขนาด ต้องประหารกันเลยนี่แหละ
อืม
เรื่องนี้ทำให้โด่งดังที่สุดโด่งดังถึงขนาดที่ว่าเขาไม่กลัวเลยท่านไม่กลัว
อืม
เส้นสายไม่กลัวคนที่อยู่เหนือหัวด้วยซ้ำแล้วก็ทำจนสำเร็จเรียบร้อยถึงได้โด่งดังขนาดนี้ทุกคนก็เคารพเดี๋ยวจะยืนยันว่าที่เนี่ยมีที่ทำงานถ้าพูดงั้นก็จะมีที่ประหารหัวหัวอะไรบ้างนะ หัวอะไรบ้าง คุณผู้ชมหัวสุนัขก็มีหัวมังกร
เฮ้ย
มีเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูท่านนู้น
เขาไม่ได้ทำอะไรผิดหัวคนดิ
หัวคนก็มีเดี๋ยวพาไปดูว่ามีกี่หัวทางนี้คุณผู้ชมฮะ
ไปดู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 
และอีกหนึ่งห้องที่น่าสนใจ นั่นก็คือบริเวณห้องทำงานของท่านเปานั่นเอง ซึ่งภายในจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามไปดูกันเลยครับ
โอ้ยท่าน
เปิดศาลตึง
เปา
ตึง
จันเจ้ามาหั่นที่อยู่ท่านเปา
นี่คุณผู้ชมครับเครื่องประหาร เราไล่แต่เครื่องประหารก่อนเลย
อ่ะอ่ะ
อันนี้ไงห
ถ้าบอกเครื่องประหารรู้เมื่อกี้บอกที่ประประหารหมาอย่างเงี้ยประหารเสือประหารมังกร
ัว หัว เครื่องประหารหัวสุนัข หัวมังกรอันนั้นอะไร
เครื่องประหาร
หัว
สิงเสือเสือเสือ
สื่อสิงเสือนี่คุณผู้ชมก็แยกแยกตามวรรณะของคนที่ทำผิดใช่ไหมฮะ
ถ้าถ้าวันถ้าวันนะที่เป็นสุนัขเนี่ย
คนทั่วไปมะ
คนชั้นล่าง
ครับ เสือนั่นก็เป็นพวกขุนนางหรือว่าคนพ่อค้าข่าวบดีประมาณนึงส่วนมังกรนี่ราชวงศ์เนาะ
เชื้อพระวงศ์เลย
เชื้อพระวงศ์ประมาณนั้นที่ทำผิด
เออ เอ
นี่ฮะแล้วก็นี่เรื่องที่ปรากฏตรงหน้าคือคนที่ยืนตรงหน้านี่ก็คือท่านเปาวุ้นจิ้นแน่ๆที่คุณนิรุตบอกว่า
อ เล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย เวลาจะลงพิพากษาจะทาหน้าดำเพราะว่าสีดำเนี่ยเป็นสีแห่งมัจจุราช
หน้าดำ นะครับ นี่ไง
ความทุกข์
แล้วก็ สองท่านข้างๆก็น่าจะเป็นที่เราทราบดีเป็น ขุนพลข้างกายคือเขาเรียกอะไรนะ
จันเจ้ามาฮั่น
จันจะ นี่
เนี่ยซ้ายขวา
จะอ่า ซ้ายขวาคือ
เหนือและใต้
เหนือใต้แล้วก็มี
เพราะนั้นเลขา
เลขาที่จะต้องใช้ความคิดหน่อย